จับตา Mazda อี ซี หกสิบ อี วี คันใหม่พื้นฐานเดียวกันกับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด เตรียมลุยตลาดเมืองไทยปีหน้า จากที่ในช่วงงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เราได้พาทุกคนไปชมคันจริงของ Mazda หกอี รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Mazda ที่เตรียมเข้าทำตลาดในประเทศไทยช่วงปลายปีนี้กันไปแล้ว ล่าสุดในฝั่งของประเทศจีนมีความเคลื่อนไหวอีกครั้ง เมื่อ Mazda ในประเทศจีนได้เผยโฉมอย่างเป็นทางการของ Mazda อี ซี หกสิบ หรืออีกชื่อก็คือ ซี เอ็กซ์ หก อี สำหรับทำตลาดทั่วโลก โดย อี วี รุ่นดังกล่าวนั้นมีลุ้นเข้าไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามหลัง Mazda หกอี ที่จะเข้าไทยในช่วงปลายปีนี้ สำหรับพื้นฐานของ Mazda อี ซี หกสิบ นั้นมาจากแพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน หรือก็คือสถาปัตยกรรมแบบโมดูลาร์ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมเดียวกันกับที่ใช้ใน Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ที่ขายในประเทศไทยตอนนี้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าตัวรถจะแชร์แพลตฟอร์ม แต่งานออกแบบนั้นยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เช่นเดียวกันกับที่เราเห็นว่ารุ่น หกอี นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจาก Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด แม้ว่าทั้งสองจะใช้พื้นฐานเดียวกันก็ตาม สำหรับงานออกแบบส่วนหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นตามรูปทรงของกระจังหน้า ส่วนไฟหน้านั้นจะถูกติดตั้งแบบแยกส่วน คิ้วฝากระโปรงหน้าของรถนั้นจะเป็นช่องทะลุผ่านที่ให้อากาศสามารถไหลผ่านได้ คาดว่าจะเป็นส่วนช่วยในแง่ของ Aerodynamic ของรถให้ดียิ่งขึ้น ส่วนมุมมองด้านข้างของรถนั้นเน้นเส้นสายที่ลื่นไหลและปราดเปรียว เช่นเดียวกันกับในรุ่นซีดานอย่าง Mazda หกอี หลังคาเป็นลาดเอียงตามสไตล์คูเป้ เอส ยู วี เมื่อจับประตูนั้นเป็นแบบซ่อน Pop Out Door Handle ที่จะเด้งอัตโนมัติเมื่อปลดล็อกรถ ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเรียบเนียนให้กับพื้นผิวตัวถังของรถ กระจกมองข้างนั้นถูกแทนที่ด้วยกล้องมองภาพความละเอียดสูง Side View Camera โดย Mazda อี หกสิบ นั้นมาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านข้าง ซึ่งจะถ่ายทอดภาพไปยังจอแสดงผลภายในห้องโดยสาร ช่วยลดจุดอับสายตา และเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ จุดนี้ต้องติดตามกันต่อว่าในเวอร์ชั่นขายจริงนั้นจะเป็นกระจกธรรมดาหรือไม่ ล้อแม็กของรถเป็นแบบ ห้า ก้าน ลายพิเศษปัดเงาสีทูโทนขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หุ้มด้วยยางมิชลินขนาด สองห้าห้า ทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ส่วนตำแหน่งเสาดีนั้นมีความน่าสนใจ เนื่องจากตัวรถจะมีช่อง Airflow ที่ให้อากาศทะลุผ่านไปยังส่วนท้ายของรถได้ ขณะที่ส่วนท้ายของรถนั้นไฮไลท์สำคัญก็คือไฟท้าย light bar ที่เป็นแถบยาวเกือบจะเชื่อมถึงกัน โลโก้ด้านท้ายเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวอักษร Mazda กระจายตัวให้ลุคของความทันสมัยมากขึ้น โดยรวมงานออกแบบภายนอกของ Mazda อี ซี หกสิบ นั้นมีความซับซ้อนสูง โดยคาดว่ามีเป้าหมายเพื่อลดแรงต้านอากาศของรถให้น้อยที่สุด รวมไปถึงการเสริมลุคของความสปอร์ตให้กับตัวรถได้มากขึ้นด้วย ส่วนในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้นยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมา แต่คาดว่าจะเป็นขุมพลังเดียวกันกับที่ใช้ในรุ่น Mazda หกอี เป็นอย่างน้อย โดยมีทั้งรุ่นที่เป็น Standard มอเตอร์เดี่ยวที่ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน เจ็ดจุดแปด วินาที ความเร็ว top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ของรถนั้นจะเป็นแบบ แอล เอฟ พี ความจุ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และในรุ่น Long Range ที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวเช่นเดียวกัน ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย ได้ใน เจ็ดจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุดเท่ากันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่นั้นจะเป็นแบบ เอ็น เอ็ม ซี ได้ความจุเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลขึ้นที่ หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ในเรื่องของการชาร์จไฟนั้นทั้งสองรุ่นย่อยรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี Fast Charge ที่ สองร้อย กิโลวัตต์ สามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาที และนอกจากรุ่นที่เป็น บี อี วี คาดว่าตัวรถนั้นจะมีรุ่นที่เป็น อาร์ อี อี วี ด้วยสำหรับเป็นตัวเลือกในตลาดเพิ่มเติม ส่วนในเรื่องของงานออกแบบภายในนั้นยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา แต่เราก็พอจะจินตนาการได้ว่าภายในของรถนั้นจะเน้นความหรูหรามากกว่าพี่น้องคู่แฝดอย่าง Deepal เอส ศูนย์เจ็ด เนื่องจากเราได้เห็นงานออกแบบของรุ่น Mazda หก อี แล้วว่ามีการใช้วัสดุและงานออกแบบที่ดูพรีเมียมกว่าเมื่อเทียบกับอีกรุ่นที่ใช้พื้นฐานเดียวกัน สำหรับ Mazda อี ซี หกสิบ นั้นเชื่อว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีศักยภาพที่จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถแข่งขันในตลาดเมืองไทยได้ด้วยชื่อเสียงและคุณภาพของแบรนด์ Mazda ภาพลักษณ์ที่ดีในด้านคุณภาพและความน่าเชื่อถือทั้งตัวรถและบริการหลังการขายฐานลูกค้าที่ยังคงแข็งแกร่งในประเทศไทยซึ่งอาจจะให้ความสนใจและพร้อมที่จะพิจารณารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จากทางแบรนด์ หากมีการวางตำแหน่งทางการตลาดอย่างเหมาะสมราคาที่จูงใจในเวลาที่ทันต่อการแข่งขันนำเสนอสเปคของรถที่ตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภค อี ซี หกสิบ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโต แต่อย่างไรก็ตามความสำเร็จของ Mazda อี ซี หกสิบ ที่คาดว่าจะถูกนำเข้ามาขายในไทยปีหน้านั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของราคาจำหน่ายและสเปคที่นำเข้ามาทำตลาดในจุดนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเมื่อเห็นงานออกแบบเบื้องต้นของ อี วี รุ่นนี้แล้วหากมีการนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยในช่วงปีหน้าจริงจะน่าสนใจหรือไม่คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ